เปิดค่าตั๋ว ไฟต์เดือด บัวขาว vs แสนชัย ศึกกำปั้นมือเปล่า BKFC Thailand ถือเป็นศึกประวัติศาสตร์ในวงการมวยบ้านเรากับการโคจรมาเจอกันของสองนักสู้ระดับตำนานอย่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมในศึก BKFC Thailand ครั้งที่ 5 แถมงานนี้จะสู้กันในกติกาพิเศษของ BKFC Thailand ที่จะใช้กติกาแบบมวยไทย แต่จะไม่มีการสวมนวมทำให้ไฟต์นี้จะต้องดูเดือดกว่าปกติอย่างแน่นอน โดยหลังจากที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการชกไฟต์นี้อย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าที่นั่งชั้นริงไซด์ทั้งหมดได้ถูกแฟนกำปั้นจับจองไปหมดเกลี้ยง อย่างไรก็ตามยังพอเหลือที่นั่งในชั้นธรรมดาและตั๋วยืนอีกบางส่วนเราลองไปดูราคาบัตรเข้าชมไฟต์ประวัติศาสตร์กัน ชั้นริงไซด์ราคา 25,000 บาท หมด ชั้นริงไซด์แถว 2 ราคา 10,000 บาท หมด ชั้นริงไซด์แถว 3 ราคา 8,500 บาท หมด ชั้นริงไซด์แถว 4 ราคา 7,000 บาท หมด ชั้นธรรมดา ราคา 3,000 บาท ชั้นธรรมดามุมเวที ราคา 2,500 บาท แถวบนตั๋วยืนด้านหน้า ราคา 1,000 บาท แถวบนตั๋วยืนด้านข้าง ราคา 500 บาท สำหรับศึก BKFC Thailand ครั้งที่ 5 Legends of Siam ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมจะจัดการแข่งขันที่รอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ปพัทยาจังหวัดชลบุรีในวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา